แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้วันอาทิตย์นะคะ น่าจะเป็นวันหยุดพักผ่อนของแม่ๆพี่ๆพ่อๆหลากหลายท่านเนาะ วันนี้ก็มาชมแนวทางกันต่อเลยนะคะ รู้สึกว่าวันนี้เช้าวันนี้นะคะ จะมีข่าวที่น่าเสียใจนะคะแอดมินก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่อ๋อมอรรคพันธ์นะคะ รู้สึกว่าเป็นดาราชายช่อง 7 ที่ฝากชื่อเสียงแล้วก็ผลงานไว้โด่งดังมากๆเลยนะคะ ละครที่แอดมินชอบของพี่อ๋อมก็คือเรื่อง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพระจันทร์ลายพยัคฆ์หลายปีแล้วนะคะแม่ๆเนาะพี่อ๋อมเกิดพ.ศ. 2528 รวมอายุตอนนี้ก็ 39 ปีนะคะ ทางช่องแม่ศรีนวล Channel ก็ต้องแสดงความเสียใจอย่างมากเลยนะคะ กับครอบครัวของพี่อ๋อมรู้สึกว่าพี่อ๋อมนี้จะรักษาตัวมานานแล้วเนาะพี่อ๋อมเป็นมะเร็ง รักษาตัวมานานแล้วรู้สึกว่าน่าจะปีที่แล้วหรือเปล่าที่เคยเห็นข่าวออกข่าวด้วยเนาะที่พี่อ๋อมเข้ารักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ ถ้าแอดมินจำไม่ผิด เช้าวันนี้มาพี่อ๋อมก็จากไปอย่างสงบนะคะ ก็ขอให้พี่อ๋อมนอนหลับให้สบายแล้วกันเนาะขอให้พี่อ๋อมไปสู่สุคติ ไปเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้านะคะ แล้วก็อายุพี่อ๋อมนะคะ ถือว่าเป็นเลขมงคลละกันเลขสวยเลขงามเนาะพี่อ๋อมอายุ 39 ปีนะคะ แม่แม่แอดมินก็เอามาฝากอายุ 39 ปี ซึ่ง 3993 นี้ก็ถือว่าเป็นเลขดังแล้วก็เป็นเลขขายดีในงวดของวันที่ 1 ตุลาคมด้วยนะคะ แล้วก็แม่น้ำหนึ่งเนี่ยเขาก็ฟัน ตอนแรกที่แอดมินได้ลงคลิปไปของแม่น้ำหนึ่งนี่เขาฟันเม็ดเดียวมาแบบแข็งๆเลยนะคะ หางเดียวแบบให้ไปหาลอตเตอรี่นะ เลข 39 นะคะ อีกทั้งยังเป็นเลขดังขายดี ต้นงวดด้วย เลข 39 นะคะ 1 ตุลาคมแม่น้ำหนึ่งเขาฟัน 3 ชุดเจาะของเขาคือ 39 31 36 91 3 ตัวนะคะคือ 391 แนวทางแม่น้ำหนึ่งนี่คืออัปเดตล่าสุดจากกลุ่ม VIP นะคะแอดมินอยู่ในกลุ่ม VIP ของเขาก็อัปเดตวันนี้เลยเช้าวันนี้วันอาทิตย์เลยนะคะ ซึ่งจะมีเลขมาเพิ่มเติมก็คือเลข 36 เป็นเลขที่แม่น้ำหนึ่งเขาฝันถึงปู่เขียว ใครที่ติดตามอยู่ก็น่าจะพอทราบนะเพราะว่าแอดมินได้ลงคลิปแม่น้ำหนึ่งไปหลายคลิปแล้วเป็นเลขความฝันของแม่น้ำหนึ่งนั่นแหละเขาก็เลยเจาะให้จะมีทั้งหมด 4 หางคือ 39 31 36 แล้วก็ 91 นะคะ ให้พี่ๆไปหาลอตเตอรี่ไว้เนาะถ้าพูดถึงผลงานของแม่น้ำหนึ่งรู้สึกว่าของงวด 16 กันยายนก็สอบผ่านนะคะ ให้ 73 เป็นตัวกลับผลออก 37 เลขวิ่งก็เข้า แล้วก็งวดสัญจรเมืองร้อยเกินก็คือ 1 กันยายนก็สอบผ่านเหมือนกัน เพราะว่าให้ 94 มาล่างเต็มๆเลยนะคะน้องแม่น้ำหนึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมากเลย ถือว่าเป็นเจ้าแม่หวยนะคะ ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะแอดมินชอบดูเขาตอนไลฟ์ขายของนะพี่เขาจะขายพวกเครื่องรางของขลังแม่น้ำหนึ่งนี่เขาจะไป ไปคล้ายๆแบบว่าไปสายมูไปเมืองจีนไปหาเครื่องรางของขลังมาขายนะทุกคนขายของเก่งมากๆแล้วเขารวยมากเลยนะแม่น้ำหนึ่งนี่รถกับบ้านเขาโอ้โหไม่รู้ว่ากี่สิบล้านนะคะทุกคนเป็นคนที่ถือว่าเอาจริงๆในเรื่องของความขยันเป็นแม่ค้าค้าขายของนี่ถือว่า number one เลยก็ได้เนาะขายของจนรวยแบบ นับถือความขยันของแม่น้ำหนึ่งนะคะอ่ะใครที่อยากติดตามเลขก็แคปหน้าจอไว้แล้วกันนะคะอันนี้รัฐบาลไทยชุดเต็มนะคะเป็นชุดเต็มเป็นของแท้ 100% ค่ะทางรัฐบาลไทยของฟินนิกกันต่อนะคะหนูขออนุญาตย้อนผลงานเก่าให้ชมแค่2งวดนะคะก็คือ1กันยายน
มาดูแนวทาง
สูตรสอบผ่านนะคะผลออก94นะคะก็มาล่างเต็มๆเลยเนาะ เลขวิ่งก็เข้าก็คือ9 16กันยายนผลออก6237ให้73มาล่างนะคะเป็นตัวกลับ ออก37เลขวิ่งก็เข้าก็คือ3สูตรสอบผ่านนะคะแล้วก็1ตุลาคมฟินิกปล่อยมาแล้ว เลขเด่นนะคะเตรียมจดนะคะแม่ๆนะใครแคปหน้าจอไม่เป็นจดเด้อ เลขเด่นคือ0และ9 2ตัวเจาะให้01 03 05 91 93 95แล้วก็69นะคะ ชุด3ตัวฟินิกให้305 195แล้วก็095นะคะ แอดมินชอบแนวทางนะคะของฟินิกมากเลยนะเพราะว่า สูตรเขาเดินดีไหลดีมากเลยทั้งไทยแล้วก็ลาวนะคะเข้าบ่อยๆเลยนะลาวเหมือนกัน ไทยนี่ก็ถือว่าสูตรสอบผ่านมากๆเลยนะคะเนาะถือว่าเป็นแนวทางที่น่าติดตามนะคะ แล้วก็ในชุดรัฐบาลไทย1ตุลาคมมีเลขที่แอดมินชอบด้วยนะคะพี่ๆ ไม่ต้องเดาแล้วแหละน่าจะพอรู้แล้วล่ะเนาะ0595แล้วก็3ตัวเจาะคือ095นะคะ เผื่อมีพี่ๆที่เข้ามาใหม่สงสัยว่าทำไมหนูชอบพูดถึงแต่เลขนี้ พอดีว่ามันเลขเป็นเลขทะเบียนรถมอไซค์ล้มนะคะก็คือป้ายมันเป็น950แล้วหนูตามทั้งไทยแล้วก็ลาวนะคะซึ่งป้ายรถทะเบียนนี้เป็นมอไซค์ล้มของรุ่นพี่แอดมินเขาเสียชีวิตคาที่ตั้งแต่ปี61ไปขับรถแล้วก็เหมือนกับว่าไปชนท้ายกระบะ ขับรถมอไซค์ไปชนท้ายกระบะใหญ่ค่ะก็เลยรถมันล้ม เสียชีวิตคาที่เลย แล้วก็ช่วงก่อนที่แอดมินจะเอามาซื้อหวยก็พอดีว่าฝัน ไม่รู้ไปยังไงนะเสียไปตั้งแต่ปี61หนูมาฝันปี67หนูฝันเห็นพี่เขา แล้วทีนี้วันนั้นที่หนูฝันปุ๊บหนูก็เลยเข้า Facebook เล่นแล้วมันมีความทรงจำอยู่เนาะความทรงจำมันแจ้งมามันเป็นป้ายรถพี่เขาเลย950หนูก็เลยมาซื้อหวยลาวแล้วหนูก็ถูกมาเรื่อยๆเลยนะแม่ไปไล่ย้อนดูสถิติหวยลาวดูก็ได้เนาะ หวยลาวช่วงนั้นมันออก0990 5995 5665 0550คือวนกันอยู่แต่เลขเนี้ย หนูได้โชคบ่อยมากแม่จริงๆ แบบแบงค์พันหลายใบมากเกือบแสนนะบอกตรงเลยเนาะได้โชคบ่อยมากก็ทำบุญให้เขาพี่เขาบ่อยแล้วนะคะแล้วก็หนูก็เลยมาตามรัฐบาลไทยด้วยซึ่งเลขนี้มันก็ตามหลอกตามหลอนหนูนะคะเพราะว่าไทยไม่มาสักทีมาแต่ลาวเนาะ <laughs> อันนี้หนูเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะเนาะถ้าใครไม่โอเคก็เลื่อนผ่านได้เลยเด้ออันนี้หนูเล่าให้ฟังมาดูรัฐบาลไทยของมะยมแดงกันต่อนะคะมะยมแดงผลงานวันที่1กันยาสอบผ่านเด้อให้60ผลออก06นะคะเป็นตัวกลับสูตรสอบผ่านแล้วก็16กันยายนให้26นะคะเป็นตัวกลับเนาะมันออกบน62ก็สอบผ่านเหมือนกันนะคะแล้วก็มะยมแดงอันนี้เป็นชุดเต็มนะคะแม่ๆเตรียมแคปหน้าจอนะ แคปหน้าจอนะคะ1ตุลาคมมะยมแดงให้เด่น6เจาะให้คือ460666ตัวชอบมะยมแดงเลยคือ36 36นะคะแม่เห็นไหมถ้า36ไปกลับหัวอย่าลืมกลับหัวด้วยนะ36 39นะซึ่งมันเป็นเลขดังขายดีเลขอายุพี่อ๋อมแล้วก็เป็นเลขแม่น้ำหนึ่งเขาฟันด้วยนะคะลองไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะ3ตัวเจาะมะยมแดงให้436 406แล้วก็466นะคะเลข6นี่ถ้าไล่ย้อนดูสถิติหวยออกนี้6มาบ่อยมากเลยนะคะแม่6มาบ่อยมากเนาะลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะตำไทยมะยมแดงค่ะ มาต่อกันนะคะอันนี้เป็นรัฐบาลไทยของแอดเสรี ผลงาน16กันยายนแอดมินมี2ภาพนะคะรู้สึกว่าภาพแรกเป็นชุดเดียวเน้นๆนะคะแล้วก็ภาพที่2เป็นชุดด่วนที่สุดของแอดเสรีนะคะซึ่งชุดด่วนที่สุดของเขาอ่ะมันสอบผ่านเนาะเพราะว่าผลมันออก662 37ล่าง37สอบผ่านนะคะแล้วก็1ตุลาคมแอดเสรีเขาปล่อยมาแล้วก็คือเด่นบนคือ0ชุดเต็มหลักร้อย603 608 623 628 403 408 423 428 503 528แล้วก็523นะคะแม่รู้สึกว่าเหมือนเขาจะเขียนเลขซ้ำกันเนาะคือ503นะคะก็ถ้าตัวไหนมันซ้ำก็ตัดออกได้เลยเด้อชุดเน้นหลักร้อย403 503 508แล้วก็408 2ตัวบนแอดเสรีนะคะเน้นให้คือ03 08 23แล้วก็28นะคะไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะสำหรับใครที่ให้แอดมินตามให้นะคะอันนี้เขาเพิ่งปล่อยออกมานะอันนี้น่าจะเป็นหลักร้อยแล้วก็เน้นบนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอีกเดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตให้อีกทีนะคะแคปหน้านี้ไว้แล้วกันเด้อมาดูรัฐบาลไทยของจินจังจอมแก่นละกันนะคะชื่อแนวทางน่ารักมากเลยนะคะผลงาน16กันยายนนะคะให้26เนาะเป็นตัวกลับผลออก66237เลขวิ่งก็เข้าก็คือ2นะคะ1ตุลาคมนายชินจังจอมแก่นปล่อยมาแล้ววิ่ง4เจาะให้45 46 43แล้วก็เบิ้ล44นะคะเลขน้อยหางมากเลยนะคะแม่เนาะมี4หางเอง45 46 43แล้วก็44นะคะนำไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะวันนี้เพิ่งวันที่21เองนะคะก็เก็บข้อมูลไปก่อนละกันนะคะกว่าจะถึงวันเลขออกนะคะ แคปไว้ก่อนนะคะแม่แคปไว้แล้วค่อยไปตัดสินใจเนาะ ค่อยไปตัดสินใจตอนนั้นก็คงเมาเลขไปแล้วนะคะ <laughs> มาต่อกันนะคะ เสือตกถังพลังเงินดีน่าจะเป็นใบนี้หรือเปล่านะคะ ที่พี่ๆชอบดูกัน 16 กันยายนค่ะ รู้สึกว่าโอ้โห เลขเด่นนี้เขาจะเข้านะคะแม่เพราะว่าล่างมันออก 37 เนาะเลขเด่นก็เข้า 7 แล้วก็ 3 ชุด 2 ตัวของเขาก็เข้านะคะ 37 เต็มๆเลยเนาะ 37 เต็มๆเลย อันนี้เป็นผลงานเก่า 16 กันยายนนะคะ แล้วก็ 1 ตุลาคมนะคะ เสือตกถังพลังเงินดีให้เด่นบน 6 เด่นล่าง 8 3 ตัวบนล่าง 406 468 467 861 608 384 562 865 ชุด 2 ตัวบนล่างนะคะ มี 61 67 68 06 65 46 08 84 60 86 62 แล้วก็ 38 นะคะ ตัววงกลมเป็นตัวเน้นนะคะ พี่ๆ 68 06 60 แล้วก็ 86 ระวังเบิ้ลด้วยนะ 466 66 488 แล้วก็ 88 นะคะ ถือว่าเป็นเลขที่สวยงามอยู่เนาะ ในชุด 2 ตัวบนล่างของเสือตกถังพลังเงินดี ชื่นชอบตัวเลขไหนนะคะ ก็ไปจิ้มลอตเตอรี่ไว้ละกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเสือตกถังใบที่2ละกันเนาะ เพราะว่าหนูมีเสือกี่ใบหนูก็จะนำเสนอให้พี่ๆรับชมไปเลยละกัน อันนี้ผลงานเก่า 16 กันยายนผลออก 66237 นะคะเนาะ 66237 เลขเด่นผลงานเก่ามี 8 มี 2 มี 9 รู้สึกว่าเลขเด่นจะเข้าก็คือ 2 ชุด 2 ตัวเจาะของเขาสอบไม่ผ่านนะคะเนาะ 3 ตัวเจาะก็สอบไม่ผ่านนะคะ มาดูของงวด 1 ตุลาคมนี้กันเลย เสือตกถังสำหรับนักวิ่งมือหนัก เลขเด่นก็คือ 2 ตัวรองคือ 1 และ 9 เจาะให้ 2 3 2 0 2 7 2 4 2 6 1 3 1 0 1 7 1 4 1 6 9 3 9 0 9 7 9 4 แล้วก็ 96 นะคะ ตัวเน้นเน้นสุดเนาะ เน้นสุด 27 24 26 เน้นสุดไม่พอยังเน้นบนล่างอีก 17 14 16 97 แล้วก็ 94 96 นะคะ 3 ตัวทองเสือตกถัง 1 2 3 1 2 0 1 2 7 1 2 4 1 2 6 ตัวเน้นเลยคือ 127 เขาให้ระวังชุดนี้ไว้ด้วยนะคะ พี่ๆ 21 29 แล้วก็ 19 นะคะ เอาไว้ดูเป็นแนวทางละกันเนาะ เสือตกถังใบที่ 2 ค่ะ ต่อเลยนะคะ เสือตกถังใบที่ 3 นะคะ รบกวนพี่ๆคอมเมนต์บอกหนูด้วยเนาะว่าปกติดูใบไหนกัน เสือตกถังใบ 1 ใบ 2 หรือว่าใบ 3 นะคะ อันนี้ใบที่ 3 นะคะ ผลงาน 16 กันยายน ผลออก 66237 หลุดนะคะ เลขเด่นทั้ง 2 ก็คือ 1 และ 8 ก็หลุดเหมือนกัน มาดู 1 ตุลาคม เสือตกถังพลังเงินดีมีโชครับทรัพย์เด่น 2 รอง 6 3 ตัวเต็งโต๊ะ 720 924 826 429 560 362 164 แล้วก็ 069 2 ตัวบนล่างนะคะ 2024 26 29 12 60 62 64 69 แล้วก็ 16 ระวังเบิ้ล 22 แล้วก็ 66 นะคะ อันนี้เสือตกถังพลังเงินดีใบที่ 3 พี่ๆแคปหน้าจอไว้ดูเลยนะคะ หรือว่าจะพิจารณาแบบทั้ง 3 ใบเลยก็ได้เนาะ ลองเอาเลขมาเทียบกันละกัน หนูอาจจะไม่ได้เทียบให้นะ เพราะว่าหนูนำเสนอแบบทั้งของงวดเก่าแล้วก็งวดใหม่ด้วยเนาะ ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะ มาดูเซียนหนองบัวลำพูกันต่อนะคะ ผลงานเก่า 16 กันยายนผลออก 662 นะคะ แม่ก็โอ้โห เลข 62 มาเต็มๆเลยเนาะ มีใครตามหนองบัวลำพูบ้าง อันนี้เป็นงวดแรกที่หนูนำเสนอนะคะ คุณแม่เป็นงวดแรกเด้อ แล้วก็ 1 ตุลาคมเซียนหนองบัวนะคะ เลขมีที่มาเลขเด่น 7 และ 8 2 ตัว 81 84 72 แล้วก็ 74 นะคะ แล้วก็เลขดับล่างเนาะ เลขดับล่างในงวดนี้ว่าไปตามสูตรของเซียนหนองบัวก็คือ 5 นะคะนะ ดับล่างคือ 5 แล้วก็ 2 ตัวเจาะอย่าลืมไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วกันเนาะ 81 84 72 แล้วก็ 74 ค่ะ มาต่อด้วยรัฐบาลไทยของแอด @likit นะคะ ผลงาน 16 กันยายนเลขเด่นนี้ก็เข้าทั้ง 2 เลยนะคะเนาะ เข้าทั้งบนแล้วก็ล่าง ให้เด่น 6 และ 7 มา ส่วนชุดเจาะของเขาหลุดนะคะ แต่ก็ถือว่าสุยเนาะ อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ โอ้ย แม่ซื้อ 61 มันสุยแม่ลูกเลขมันออก 62 จังซี่เนาะแม่เนาะ อ่ะ พอเข้าใจไหมคะทุกคน เป็นการยกตัวอย่างแบบเว้าภาษาอีสานนำเนาะแม่เนาะ แล้วก็ 1 ตุลาคมนี้นะคะ @likit ให้เลขเด่น 3 และ 6 ชุดเจาะ 30 34 35 39 60 64 65 แล้วก็ 69 นะคะ 39 นี่คือดังนะ เป็นเลขขายดีต้นงวด เป็นเลขอายุพี่อ๋อมอรรคพันธ์ เป็นเลขที่แม่น้ำหนึ่งเขาฟันมาตั้งแต่ต้นงวดเลยนะคะ ก็คือ 39 ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ ก็เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อแม่เด้อ แล้วก็รัชนกมีโชคนะคะ เป็นเลขดับ เห็นเขาชอบพูดกันเนาะว่าเป็นดับสายแข็งอะไรนะคะ เป็นเลขดับสายแข็งวันนี้ดับ 5 นะคะ แม่ดับบน 5 นะ ก็บนก็อย่าซื้อเลขอะไรที่มันมี 5 แล้วกันเนาะ พอเข้าใจได้นะคะแม่ๆสำหรับวันนี้แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ